เออ นะครับเพราะแต่ละมือเขาก็ต้องมีมาได้มาตรฐานทั้งด้านเสียงนะครับเดี๋ยวกับสิ่งนี้ทีมตรวจอีกคือเก่าคำมาสิมาอัปเดตให้กลุ่มมาเสียงแล้วแล้วไฟแล้วแล้วนะครับฉาก ทุกอย่างก็ต้องตรงผ่ามงผ่าม่านอีหยังสิ ผ้าดึงหนาเวทีไฟโฟกัสแต่ละอันคือมันชั่วพร้อม ปีนี้มันก็สิมีบางงานส่วนหน่อยที่ได้ เดินทางไกลดี แต่ว่าส่วนหลายก็สิลอยลักลอยสองร้อยกิโลอย่างสิกะ ให้เขาแล้วก่อน สี่โมงแล้วตะเว้นเท่าใดดีสี่โมงแรกหาโมงแรกนี่มันแล้วหมดทุกอย่างเลยเขาก็สิได้พักผ่อนหมอลำก็สิได้เตรียมการแสดงนะครับพี่กัญญาไปหอดนี่คือการเต้นเลยเด้อสถานที่มองได้ก็ตามคือมันคนเขาสิได้พักอยู่ในเต็นท์ นะครับ กัญญากับพี่เต้นกับยกอุปกรณ์บ่ครับ อืม มาจากคนหรอ
สี่ครับ แต่ตอนนี้ยังมาสองครับ
อืม อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีของไงหรอกปีนี้
เขียวแล้ว
เออ อืม ปีกายกันยากเบิ่งตลดเจ้าของมองอุปกรณ์โดยเฉพาะรถเจ้าของนั่นหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่หรอมันมันมันก็เป็นรายจ่ายแบบงอกขึ้นมาเนาะบางอันเขาบ่เคยได้จ่ายแต่ว่าพอเขามาน้ำกันแล้ว เขาก็ได้เลี้ยงกันไว้เนี่ย เขาก็ได้เลี้ยงกันไว้เพราะรายจ่ายมันก็ทอนมา แต่ก็บ่เป็นหยังมาแต่ตัวเขาทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยมันดีแล้วก็อย่าอย่าเฮ็ดให้เรื่องอิหยังให้เป็น กังวลใจ นะทุกคนอยากได้หลายหมดล่ะแต่มันต้องมี limit ที่มันพอดีคันมันบ่พอดีมันสิบ่ได้ดีคันมันบ่พอดีมันสิบ่ได้อยู่นำกัน มันมันอยากได้หลายหมดทุกคนก็อยากได้หลายหมดแต่ว่าคันสมมติคือมันต้องบ่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งแบกนะ มันต้องเสมอกันแบบไปได้ทั้งสองทางทั้งทั้ง ผม ในฐานะว่าเป็นคนจัดสรรเงินนี่ บ่ได้เป็นเจ้านายมือเจ้าเด้เจ้านายเฮานี่คือเจ้าภาพ เพียงแค่ว่าผมเป็นคนจัดสรรหาเงินมาลงเงินเพิ่นให้ได้ได้เฮาไปฮอดแล้วเฮาสิไปเสียเที่ยวก็ได้ นะครับมันเฮาก็ต้องถนอมพร้อมเฮาก็ต้องแบบบ่ให้ไปผิดไปพันผู้ใดเลยแต่ก่อนนี่ฮอดเขาบ่ให้หมอลำออกบ้านแล้วคอนวอยไปขาเขา เขาเอิ้น มาเป็นฝูงเลย เขาเอื้อนมาหมดตำบลเลยสิมาขาซุ้มหมอลำน่ะ ฮอดสิบ่ได้ออกบ้านแล้วตำรวจทหารก็เอาบ่อยู่อันจังซี่ให้เฮาระมัดระวังในทางด้านอารมณ์ของเฮาจริงๆแล้วบ่อยู่ในพื้นที่ของเฮามันสิบ่ได้ไปยากกับไผเลยมันอันตรายเด้เป็นหยังมากเนี่ยก็ผมก็ต้องรับผิดชอบคือเก่านะครับ แล้วก็งานฟืนงานไฟอันนี้เขาก็ถือว่าเขาซ้อม บ่ทันลงตัวบ่นี่นะคือตามนี้แล้ว สร้าง บิวอันไฟของเฮานี่คือตามนี้เลยมันบ่ ของเฮานี่คือตามนี้แล้ว
พี่น้องนะครับเอาบนุษย์ลงไลน์แล้วนะครับ
บ่มีหยังแล้ว
สามารถ
สร้างนัดมีหยังบ่
ซื้อบัตรที่ ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับนะครับ
บอกกับทีมงานบ่
จบเรียบร้อยแล้วลำลาแล้วบ๊ายบายครับ
บ่หยังบ่